สโมกยังหนาอยู่แล้วส่งนูรินกับ
เฮ้ยเอาเลยเหรอ
เอ็ดคูเซมาชาแมนซี่ด้านหนึ่งได้เควสเป้าจะเกมเยอรมันจบอันดับที่สิบสี่ไปก่อนลงมาซ้ายขวาหน้าหลังสายก็บอกคุณ
เอ็ดกูลูเซียเรียบร้อย
ทีมไฟมาได้เรียบร้อ ย ไทยแลนด์ครับผมปิดชัยนาจบอันดับที่สิบสามครับ
ครับแล้วยันหลีไปได้เอ็มซีแล้วเคได้วอร์ดแล้วสเปย์ไปดอกนี้เฮ้ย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 
อุแลนเค ติดหัวไม่เดียวขาดไม่เดียวลากมายังไม่ได้
แล้วเห็น ยังไงซ้ายหรือขวา
ระเบิดลูกนี้หยอดมาได้จนได้ครับผมเฟกน้องดาวแล้วแถมว่าเราจะเกมไปด้วยครับเกาหลีเดินสุดมาจังหวะนี้ยูเคไม่น่ารอดซ้ายมามีไฟมาสโมกขวาเดินโอ้โหยัดมาเคอินได้ฟรัดไปก่อนแล้วเรียบร้อยครับผมยูเคจบอันดับที่สิบโดยเกาหลีครับเหลือแปดทีมครับผมมี
เรียบร้อย
rank point หมดแล้วตรงนี้แค่นี้ให้เปตามไปติดอันดับที่แปดแล้วผมปิดงานโดยดิกเกอรี่ระเบิดลูกนี้ออสเตรเลียหายสองเลยครับชาช็อต
อุ้ย
โฟร์ เค เจ็ดจากแปดคิว
เจ็ดคิว และสเปรย์ไปเอ้าดีครับผมเก็บไปได้หนึ่งเกือบแตกโอ้โหสวยจัดเลยจังหวะนี้เปิดหลังให้กับทางด้านของคอลี่
นะครับผมขอลีระเบิดมาลูกนี้ขึ้นมาสเปนเก็บหนึ่ง
เรียบร้อยหนึ่งสอง
เก็บสองคอลีเก็บสามของคอลีครับผม
และ สาม โอ้โห
โอ้แต่จะละตีเลยหรือเปล่า
แล้วเป็น สี่ไหม
ขาดไปเดียวตีไม่ไม่ตีระบาดกิ้งช่วยไว้ครับผมแบบนี้บราซิลไม่น่าพลาดไก่นี้ครับ
โอ้ไม่สี่ครับผม
เดินยัดมาซ้ายยิงขวามีหลังหินตัวใด หลังหินตัวสุดท้ายยังไง
ตัวได้ และสแปมสแปมเข้าไป
พีกซ้ายเรียบร้
เรียบร้อย
อย
ทีมยูเอส
ทีมบราซิล
อ่ะไม่ใช่บราซิล
<laughs> เล่นมุก ไปอีกครับ
อ้าวแล้วกลายเป็นว่าจะมาแจกกันหรือเปล่าสเปนไปดอกนี้เรียบร้อยเลยกีตาร์ไปได้สแมัอีกหนึ่งแล้วเป็นจิมซี่ได้เอ็นคิวครับผม
โอ้เละเทะเลย เพป้า อย่าบอกนะ
โอ้รูเดียวกันแน่นอน
โอ้ล่องนี้
หยอด หยอดรอหยอดรอแล้ว
ระเบิด
ระเบิดไหมโอ้โห
โอ้โห
แล้วเป็น
สปาร์กิ้ง
ใช่ครับผมไมก้าครับไปได้สปาร์กิ้งขึ้นมาแล้วเป็นคีเดครับผมเก็บสปาร์กิ้งไปจนได้แล้วระเบิดมุมนี้
เหลือเชื่อ
เยอรมันเข้ามาเข้ามาแจกหรือเปล่าระเบิดเรียบร้อยครับผมไมก้าต้องไปอีกหนึ่งครับผมโอ้โห
ตุนจัด โอ้แล้วมาปิดงานเลย
วันนี้เรียบร้อยไตเต้นแล้วจะเอาต่อเลยหรือเปล่าครับผมแต่วันนี้เหลือคนเดียวนะสำหรับบราซิล
มาทามิ่ง
เห็นแล้วไตเต้นสเปย์ไปโอ้โห
โอ้ ไม่ได้ทำให้เรียบร้อยครับผมอาลีปิดให้ครับบราซิลจบสิบสอง
เจ็บหนักเหมือนกันครับผม
ระเบิดอีกเล็บหยอดมาลูกนี้ย้อยๆเรียบร้อยครับผมเก็บีเพลย์เราเกมครับสี่คนครบครับผมมีเจ็ดคิว
พอด
แล้วแฟดนำไปก่อนครับโจบินเหยียดแล้วกดมาตรงนี้ลูน่าเอ็กพีเก็บเหมาล้านล่างมาได้เซเวียร์ด้วย แต่ต้องระวังให้แล้วโบลี่ดักโจบินเหยียดไว้ได้โอ้ยสองคนของเจแปนเหลือเชื่อ
เฮ้ย เปิดมือแล้วตรงนี้แล้วโอ้โหเป็นลูน่าอีกพีเรียบร้อย
ฮ่า แล้วเก็บหมดเลย แล้วโถมาก่อนเลยครับผมมาลีฟ เฮ้ย เดินซ้ายออกมาแล้วสเปนมาดอกนี้ใส่เส้นจัดให้ลีโอน้องดาวลงไปครับผม
อ้าวไม่พร้อมเล่น ไม่พร้อมเล่นครับผมตรงนี้เก็บไปหนึ่งก่อนเลยได้ลีโอไปครับสิบคิวแล้วเหมือนกันครับผมตรงนี้เซเวียโดนแปดโดนแปดโดนแปดสามแปดแล้วตรงนี้
แล้วหลังเข้าเป็นบูโซน damage ถ้าโดนนี่คือลดไปข้อหนึ่งนะครับ แฟดรัวๆเลยครับผมจะน่าฉีกขวามาหนึ่งคนครับมาตินซาน
โอ้โหมีผลมากนะไม่มีหมวกไม่มีก่อเนี่ยแล้วเหมารัดไปได้ทางของอาลีฟครับผม
เฮ้ย เฮ้ย
อาลีฟเก็บไปหนึ่งไปสองไม่ไม่ได้ผมมาตินตานะสวนเซเวียไปแล้วใต้เต้นไปได้เหมารัดครับผมเหลือคนเดียวฮะ
เฮ้ย มาตินซานยิงฟรี ตัวท้าย
แล้วกำลังจะไปเอายาหลีตัวมาเหมือนกันครับผมมาตินตาสองหนึ่งสองหนึ่ง
สองหนึ่งสองหนึ่งแล้วออกมาโล่งออกมาแล้วเรียบร้
เรียบร้
อย
อย ทีมอาร์เจนตินา
อาร์เจนตินา ไก่แรกมาแล้วครับผมในเกมที่ เจ็ด ของ พับจี Nation Cup ครับ
ครับ เอาให้ดูนิดนึงเอ็ม
ให้ดูอีกที
ยี่สิบสี่ปฏิสารเมื่อกี้แอสซ่าฮะหน้าขมำไปทิ้ง
แล้วดูฮะเดินทางขึ้นไปเอ้า
เฮ้ย
ตรงนี้ยังไง
แล้วจอดมาเป็นเพื่อนแล้วลงมาเรียบร้อยเขาตั้งเป้ารอกว่าหวาดน็อกไปได้
เรียบ
เอฟ พี วัน ก็น็อกดิกรีไปเหมือนกันแล้วซ้ำทันทีจากหวาดเก็บ อาร์ ดี เค ไป
เอาละครับดู X เล็บไปอีกลูกหนึ่งครับตอนนี้โซอีกด้านหนึ่งแล้วแต่ละลูกได้มาเข้าสองทางแบบนี้ก็เรียบร้อยเลยครับอินโดนีเซียจบสิบห้าครับ
โอ้ แล้ว ยู เค ครับมาได้จอดก่อนไหมหรือยังไงไปต่อยาวๆโคเรียรอรับอยู่แล้วโซลูดน็อกทีโฟเดช็อตไปเรียบร้อยสเปซทานเฟอร์มา
รับรับรับเรียบร้อย
double kill ของโซต้องให้เขาจริงๆหวานี้ลากมาแล้วเอชวินเอชวินบอกว่ามาแบบจังหวะมาแบบจังหวะเอชวินน็อกเควสมาไปสเปซทานเฟอร์มามันโผล่แค่หัวยิงย่างรีเซ็ตเป้าใหม่ยิงมาไลลอนกดมายังน็อกไม่ได้คิกซ้ายไปน็อกสแมัชได้แล้วหันไป
เอ้ย
เอส คิว ไปน็อกคิกสตาร์ทครับ
โอ้โหแล้วยังไม่จบแล้วเรียบร้อยฮะตุรกีครับรับมือกับ ยู เอส เอ ได้แล้ว
หน้าสู้หน้าต่อหน้าเลย
ยากแล้ว
ไดบายออกมา เอฟ พี วัน เอาไปหนึ่งสเปคคอนโทรล
โอ้โห
triple knock ของ ไอ เอฟ พี วัน ครับแล้วเรียบร้อยครับโคเรียโดนเก็บแป๊บเดียวเท่านั้นนะบราซิลเก็บหมดเลย
เรียบร้อยเลย เอาละสามต่อสามครับเรียบ
เรียบร้อยฮาเว่นมาเควสมาโดนน็อกไปอีกครับบราซิลจริงๆและฮาเว่นเดินด้วยความมั่นใจแล้วเดินปรากฏใส่ตุกีเลยระเบิดนำไปก่อนแล้วดูฮาเว่นแฟลตแฟลตโถมซ้ายไปแล้วจะปาดขวา
top form จัดจัด
เอส คิว ตั้งเป้าทันไม้แล้วสปาร์กิ้งไปน็อกไรลอนได้ตุกีเหลือคนเดียว
โอ้และ เอส คิว สวนขึ้นมาครับเป็นสปาร์กิ้งโดนไป เอส คิว ต่อเนื่องมาแบบนี้
เบาแล้วบราซิลบอกบราซิลบอกสิบห้า
สองต่อหนึ่ง
kill บราซิลบอกสิบห้า
โอ้โห
kill บอกแบบแล้วดูครับไม่ประมาทด้วยโถมแฟดออปชั่นไปเขาปล่อยออปชั่นสวนมาต้องหลบออกมาจากตรงนี้ก่อน
เอาละครับ เอส คิว
โอ้แล้วเขา regroup ครับเรียบร้อยครับบราซิลครับท่านผู้ชมครับกินไก่ไปแล้ววันนี้เป็น
เรียบร้อย
double แชมป์ฮะ แล้วแกชนเลยหรือเปล่าฮะบอกยิงกักใช่ไหม ยิงกักใช่ไหม ยิงกักเนี่ยชนฮะผมบอกเลยครับนี่งะ
<laughs> รวบตึงฮะ
ไม่ถึงสามวิท่านผู้ชมเอ้ยเก็บทางคูเรซี่ไปฟินแลนด์จบอันดับสิบสามไปเหมือนกัน
แล้วต่อเนื่องมาขนาดโดนสวนขึ้นมาจากไพอินเหมือนกันนะตอนนี้
อุ้ย ใช่ครับแล้วแปะชาไปคีแนนคีแนนรอจังหวะแล้วซอกเกอร์เดินมาลูดมาซอกเกอร์กับพาอินไปน็อกดิสกับคีแนนได้แล้วฟินนาฟินนาฟินนาสวนมาแต่ไม่คมพอครับจังหวะนี้เยอรมันเก็บหมดเลยนี่หน้าตั้งมาเลยท่านผู้ชมดูฮะแล้วกำระเบิดจากโจผินเหยียดหมิงมิงกับโจผินเหยียดจากนิวแฮปปี้
ระเบิดไป โอ้ เน้นเน้น
combo กันแล้วชีว่าตัวนี้ไปน็อกทางแดเนียลได้ระเบิดซอกอาบโจผินเหยียดน็อกแอสซ่าไปแล้วดูระเบิดจากหมิงมิง
มั่ง
combo จากนิวแฮปปี้แชมป์โลก
แล้วตามมาเรียบร้อยเลยครับเยอรมันเอารับมือไม่ไหวครับตรงนี้ไปทางด้านจีนปิดเกมไป
นี่ครับติกตันออสเตรเลียเดินฉีกออกมาแล้วมีไชนีสไทเปอยู่
เอาละครับติกตันคนเดียวนะครับ
แหมนี่ เรียบร้อยติกตันไปน็อกทางยันลีได้ครับก้าวไปแล้วครับแล้วติกตันตัวนี้ไปเก็บยันลีไปไหลตายไปแล้วระเบิดขึ้นมายังอยู่ติกตันแล้วเมาลัสเดินช้อนเดินช้อนมาติกตันออกมากดติกตันไปต้องเฟเดติกตัน
เรียบร้อย เอ้ย ติกตัน
double kill ซาเวียร์กับเมาลัสทีเดจะขึ้นมาเชว่ากดอยู่ซ้ายขวาโอบไปหมดแล้วมีคนมาแจมโพลี่ไปน็อกทีเดได้
แล้วฟอลโล่ต่อมาชื่อว่าสเปรย์ดอกนี้โดนยิงสวนมาเจ็บเหมือนกันโพลี่ครับยังไงแล้วเรียบร้อยครับโพลี่ได้คิวจากทีเดย์ไปชื่อว่าได้
แล้วลูน่า เอ็กซ์ พี จากญี่ปุ่นครับตัดสินใจเดิน
อ้าว
มาหาเพื่อนติกตันติกตันติก
โอ้ย เอ้
ตันนะท่านผู้ชมว่ามินิพลาดไปสองนัดโดน
ย
เอ ดับเบิลยู เอ็ม สวนหัวฮะจากเคอินโจวินเยียนอุ้ยเห็นไหมฮะ เหมือนแวบแวบฮะโจวินเยียน้บอกแวบแวบเพื่อนขอบวงมีสอง
โอ ตาก็ดี
รออะไรล่ะฮะอีกเล็บครับน้องสับเป่าได้และเรียบร้อยโจวินเยียนเก็บไฮซากิครับประเทศจีนเคลียร์ขอบวงอย่างเฉียบแล้วมาจีนเดินแปดสโมกนำทางมานำทางมานำทางแล้วเดินมุดสโมกมาเรื่อยๆดูครับทีมเวิร์กของประเทศจีน
หมด โอ้ดูแกเดินตามสโมกมาครับ
โอ
แล้วโดน้สเปรย์สูงๆเข้ามาจากเคอินเคอินบอกว่ายังไงโอ้โห
ย โอ้ยแต่ว่านี่ครับแลสเคน้องเสี่ยวลู่ไปได้แล้วดูแลสเคแลสเครอจังหวะเป็นมือที่สามอยู่แลสเคกำระเบิดเจ้าแต้มคิวจากจีนไประเบิดล่อต้นไม้อิโนนิกระเบิดเก็บหมิงหมิงแล้วเก็บเสี่ยวลู่ไปด้วยแลสเคระเบิดซ้ำเก็บหมิงหมิ้งออกจากเกมไป
โอ้โห โอ คือเคอินเนี่ยจนจบเกมแกจะยิงน็อกได้ไหมฮะตรงนี้
เฮ้ย
เน้นๆเหมือนกันนะ
ใจเย็นนี่ฮะมันยิงยากให้เดมแล้วนี่อิโนนิกอิโนนิกฉีกมาในสมองตัวเองนี่ไง
นี่ไง นี่ไงต้องเรียกไงต้องเรียก
ต้องเรียกเหรอเรียบร้อยแล้วในวันนี้รู้ได้ซีไปน้องแลสเคได้เหมือนกัน
เรียบร้อย โอ้โห
แล้วว่าไงว่าไงเรียบร้อยครับญี่ปุ่นครับท่านผู้ชมครับเจแป
อะไรเรียบร้อย เจแป
น
น
เชียร์โดนแบบกันดึกมี่ดึกมี่เอสวาคูณแปดมาฟอลโล่ไปแล้วหวานไปเก็บมาที่เคลจะเก็บไปดึกมี่ไปเก็บทางทีเดไปแล้วคิกซ้ายไปน้องบอลตี้แล้วยิงลูกบาดจากแลสเคแลสเคแล้วโซนน้องไปได้แล้วดูจากนี้โลกี้ไปน้องเชว่าไปอีกฮะ
เอาละจึกมี่เล็งแบบนี้ขึ้นมาแล้วเป็นเบลมอสนับไปหนึ่งธนาคอรี่ไป
เอาเว้ยเอาเว้ยเบลมอสเว้ยน้องโม่เว้ยแจกกุล็อกก็ดูครับเบลมอสเบลมอสลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาสเปนไฮเปอร์มาจังหวะนี้แล้วดูฮะแดเนียลไปน้องดึกมี่ได้เขายิงมาแล้วเบลมอสได้แต้มจากดึกมี่ไป
ต้อง skill play
drop ไปเบาๆ drop ไปเบาๆฮาเว่นฮาเว่น drop ข้ามคอนเทนเนอร์ไปสองร้อยคิวสูงสูงย้อยย้อยโอ้โห
โอ้ฮาเว่นครับอย่างสวยฮะเมื่อกี้ฮาเกิลมาเลย
โอ้โหเวลาไฮสกิเวียดนามเหลือคนเดียวขึ้นจากน้ำมาขับมานี่ผมบอกเลยเคว้งฮะซ้ายจีนขวาเกาหลีซ้ายจีน
ไฮซากิฮะ ไปแล้วฮะเวียดนามจบสิบสามครับ
วี เอส ซี ได้แต้มจากฟิชเชอร์ไปมงเลยดีกว่าอินโดนีบอก
ชนซะเลย
ใครไม่ไปผมไป
เอ้ยหาไม่เจอลงผิดทางไปนิดนึงฮะจบผิดเยี่ยแล้วเลยเอาลงเลยครับตรงนี้
ครับ
ทีนี้กลายเป็น ยู เค มาโฟกัสเรานะฮะเจน่าจบอันดับสิบไปแล้วนะครับคือต้องบอกว่าตอนนี้มันจะโอ้ติดขอบนิดเดียว
เช็ดเออ อันนี้ใจแกได้นะแกยังปาระเบิดขึ้นชั้นสองอยู่นะ
เรียบร้อย ครับ
นะครับผมแล้วก็แหล่มอนตี้ตาแกดีปึ๊บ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 
โดนหัวแต่ไม่น็อก
ปีนนะฮะ
ปีนรั้วไปทิ้งยังเสี่ยงอยู่
ปีนอีก survival ของจริงแม่ติดริมรั้วไปไม่ได้ด้วย
โอ้โห
first aid ก่อน
ไปต่อ
โอ้ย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 
นี่ไงติ๊กตันเนี่ยบอกเอาแม่น
มัน มันซนไงลงไม่ได้ไงแกซนไงแล้วดูฟินแลนด์ลำบากวันนี้ฟินแลนด์นี่ต้องบอกว่าดูจางๆไปเหมือนกันลู่ต่อกับโจผินเยียนโจผินเยียนอย่างเอาท่านผู้ชมเอ้ยแล้วเวียซีจะรวบหลังอะดิแล้วยิงฟรีดิยิงฟรีดิยิงฟรีดิมันยังไม่น็อกยิงฟรีอีกหนึ่งดิแล้วเวียซีเฮดช็อตน้องมอนตี้ไปแล้วบอกมากินบิงบิงไปเก็บสแมัชได้โด
ไปอีก ระเบิด อุ้ย โดดแม่งเลย
ด
เจ็บนิดนึง
แล้วลงมาลงมาไม่เจอเจอสโมกมาเฮ้ยระเบิดมาเฮ้ยหลัง
อ้าป่ะจะปิดไก่เกมสุดท้ายหรือเปล่า
ลุกทเวล
โอ้โห
เอ ดับเบิลยู เอ็ม แล้วเฟกมายิงตะตุ่มแตกไปลุกทเวลน็อกครับท่านผู้ชมครับและเรียบร้อยไหมครับเรียบร้อยไหมครับปราดโดนเห็นตำแหน่งครับไมเคิลฉีกออกมาไมเคิลฉีกออกมาแล้วหวาดไฟไปน่าจะ spot ตำแหน่งกันหมดแล้วครับตรงนี้ล้อมไว้หมดแล้วครับ ยู เค Power
ไมเคิลนำมาแล้วเป็นฟลัดน็อกไปหนึ่ง
อุ๊ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าประมาทเรียบร้อยครับ ยูเค
ยูไนเต็ดคิงดอมครับท่านผู้ชมครับกินไก่ในเกมสุดท้ายวันนี้ไป
สิบเอ็ดคิวฮะท่านผู้ชมครับ
ชมความมันติดขอบสนาม เข้างานฟรี ของแจกเพียบ แล้วเจอกันที่ไอคอนสยาม พี เอ็น ซี เชียร์ไทยให้ลั่นฮอ